กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ มาพบมาเจอกันนะครับคลิปนี้นะครับ เบิ่งสภาพอากาศนะครับ FC มืดมาแล้วนะครับทางด้านทิศตะวันตกครับ FC เป็นคือฝนจะตกนะครับ ครับมาในคลิปนี้นะครับ จะพา FC คุณพ่อคุณแม่ นะครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับได้มาใหม่ๆสดๆกันนะครับ ก็คือตัวเลขแนวทางครับ เลขประมูลสายผู้กองครับได้มาแล้วนะครับ เลขประมูลสายผู้กอง นะครับFC คุณพ่อคุณแม่ มักสอบนะครับแคปหน้าจอครับพิจารณาฝากตอนกัน นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับประมูลสายผู้กองได้มาแล้วนะครับ เอาครับทางแอดวิไลก็อ่านคอมเมนต์นะครับอยู่ตลอดนะครับขอกราบขอบคุณที่คอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจทางแอดวิไลนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ แอดวิไลก็มีหน้าที่นำเสนอครับ FC เป็นสื่อกลาง แต่ละสำนักเพิ่นก็ให้มานะครับ เพิ่นก็อยากให้ FC ครับมีโชคมีลาภกันทุกๆสำนักนะครับ แต่ว่าแนวทางหลังจากรัฐบาลประกาศผลแต่ละงวดเท่ากับธรรมดานะครับ มีสำนักที่เข้ามีสำนักที่หลุดเป็นเรื่องของธรรมดา นะครับเฮาก็ให้กำลังใจกันไปนะครับ เฮาก็บ่ไปซ้ำเติมกันนะครับ เฮาก็แสดงความยินดี ทั้งสองกรรมสองฝ่าย บ่ว่าจะเป็นผู้โชคดี สำหรับผู้แนวทางของเพิ่นหลุดเฮาก็ให้กำลังใจของเพิ่นกันต่อไป เพื่อเพิ่นจะได้มีกำลังแรงใจนะครับคำนวณตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน เอาครับ พูดคุยกันไปนํนะครับหลังจากตัวเลขแนวทางนะครับทางแอดวิไลได้รับแบบด่วนๆ ประมูลสายผู้กองนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น นะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ จะ พา FC คุณพ่อคุณแม่นะครับเขียนตัวเลขแนวทางครับ เลขประมูลสายผู้กองครับ16กรกฎาคมครับตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบ่เฮาเข้าไปติดตามน้ำกันนะครับ เอาครับ
เดี๋ยวสิเขียนไว้ให้
เฮาเข้ามาเบิ่งแนวทางน้ำกันนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนนะครับ แนวทางประมูลนะครับเลขประมูลสายผู้กองนะครับจะเป็นบนล่างเด้อครับ FC จะเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่าง ให้มาแบบใด
89 อันว่า
ทางแอดวิไลจะนำเสนอแบบนั้นนะครับ
89 เขียนไว้เลย
วิ่ง5 เม็ดเดียว
มักบ่มีว่าคันมัก
เขียนตามเลยนะครับวิ่ง 5เม็ดเดียว
510นี่บ่มักเลย มัก5001คันสิมักว่ามักคือหยัง จ้ะ มัก501หลายกว่า
5เม็ดเดียวนะครับ นี่คือ ประมูลสายผู้กองนะครับ5เม็ดเดียว เดี๋ยวทางแอดวิไลจะ
ซื้อแบบนี้รถบ่ปู789จังซี่บ่
เป็นบน
โอ้ยสิซื้อที่ใหม่ก็น่าสน
บวกล่างนะครับ
เต็งโต๊ดไปเลย
นี่ครับคือเลขวิ่งเม็ดเดียวนะครับ
510บ่มักเลย501
จับคู่ครับเพิ่นจับคู่มาให้พร้อมเลยนะครับ ก็คือนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับมี
500
5
5005 515 551บ่
57ครับ 53
จักสิซื้อตัวใดหลายตัว
50ครับมีแค่นี้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ ประมูลสายผู้กองมี3ชุดนะครับมี3สุด แนวทางวิ่ง5เม็ดเดียวแต่เป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่างนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ให้ติดตามกันเขียนตามคือสีเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นเน้นย้ำมาพร้อมเลยครับ2คู่
จ้ะ
57 53
มันส่วนมากมัน
เป็นบนล่างนะครับ 57 53เป็นบนล่าง50เป็นตัวรองแค่นี้นะครับก็คือเลข
กอดคอกันมาได้อยู่ จ้ะ
ประมูลสายผู้กองนะครับ FC ก็รอคอยกันหลายอยู่นะครับทำ หามาหลายอยู่นะครับมือนี้ถ้าให้ไปไล่นะครับเจ้าของแนวทางตัวเลขเพิ่นได้ส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อย ได้มาปุ๊บแอดวิไลรีบลงคลิปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันเลย นะครับเพราะว่าเขาจะได้รีบหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ท่านนะครับสำหรับผู้มักผู้ชอบ
หลายเอ็ดเลดเลย
สำหรับผู้บ่มักผู้ชอบนะครับก็ปล่อยผ่านเด้อครับ ทางช่องวิไลนำเสนอเป็นแนวทางนะครับเป็นสื่อกลางให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน นะครับ
จ้ะ
เลขแต่ละสำนักคือแอดวิไลบอกนะครับ แอดวิไลได้มาแบบใดเพื่อนให้มาแบบใดแอดวิไลจะนำเสนอแบบนั้นนะครับ
ตัวละร้อยอยู่ประมาณ 40,000
นำเสนอตามที่ได้มานะครับ
เองนี่
เอาครับมักชอบแคปหน้าจอไว้ครับวิ่ง5เม็ดเดียวบนล่างนะครับเลขประมูลสายผู้กอง16กรกฎาคมครับ
อันเบิด 2,000 กับตี 6,000
2567 วิ่ง 5เม็ดเดียว วงกลมไป2คู่เน้นๆกันเลยนะครับ
ได้ 6,000
57 53 50นั่นเป็นตัวร่องนะครับ50นั่นเป็นตัวร่อง ถูกอกโดนใจกันบอนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับถูกอกโดนใจกันบอ ถ้ามักถ้าชอบนะครับแคปหน้าจอพิจารณาครับแนวทางฝากตอนกัน คุณพ่อคุณแม่นะครับแอดวิไลขอบอกนะครับการเบิ่งคลิป นะครับมีบางท่าน FC บางท่านคอมเมนต์นะครับ สงสัย เพิ่นสิเบิ่งคลิปบ่จบนะครับ บางสำนักเพิ่นเบิ่งนะครับมีคอมเมนต์มาอยู่ การเบิ่งคลิปนะครับ1เบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นคลิป 2เบิ่งแล้วก็เบิ่งให้จบนะครับใส่เวลาเสียเวลาแป๊บเดียวนะครับเข้าใจอยู่นะครับเพราะว่า FC บางท่านเขามากอ่ะ เพิ่นอยากได้แต่ตัวเลขนะครับเพิ่นเบิ่งคลิปบ่จบนะครับก็เลยให้เกิด การเข้าใจบ่ตรงกันกับทางแอดวิไลนำเสนอนะครับเพราะว่า แอดวิไลนี่ว่าแอดวิไลนี่อธิบายแบบ ละเอียดอยู่นะครับถือว่าละเอียด นะครับ
เจ้า
กะพยายามนะครับเบิ่งคลิปให้จบเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ซื้อไรหนูมีเงิน
ตัวเลขแนวทางขับแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลข ประมูลสายผู้กองนะครับ เบิ่งคลิปให้จบนะครับ
ถือแล้วบ่ถือ
คุณพ่อคุณแม่นะครับเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็ เฮาเบิ่งเฮาจะได้ รู้ว่า
คันบ่อยากไว้หลาย
ทางแอดวิไลอธิบายละเอียดบ่นะครับ
25
และการทำคลิปสดแล้วก็มี FC บางท่านว่า ทางแอดวิไลเว้ามากเว้าหลายเว้ายาว
50
ครับกว่าจะได้8นาทีนะครับ FC กว่าจะได้8นาทีไม่ธรรมดานะครับ FC บอกพูดคุยกันไปนะครับ สุดท้ายนี่คลิปนี้นะครับแอดวิไลจะขอลาจาก FC คุณพ่อคุณแม่กันไปประมูลสายผู้กองนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ถือว่าสภาพอากาศแปรปรวนเดี๋ยวพายุเข้านะครับบางท้องที่นะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีดูแลลูกหลานให้ดีนะครับ เรื่องเด็กน้อยจมน้ำเขาก็ได้เบิ่งในข่าวอยู่ตลอดนะครับดูแลลูกหลานให้ดีด้วยนะครับหน้าฝน เลิกโรงเรียนมาแล้วอาจจะพากันไปเล่นตามห้วยตามหนอง
หาเบิ่งตัวเขียนไว้แล้วนี่
นะครับ รักษาดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็ลูกหลานเฮาให้ดี อาจากลากันไปครับโดยความปรารถนาดีจากวิไลให้โชค
มันหา
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
หลาย